ชี้จุดเสียและแนวทางการตรวจซ่อมระบบเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นใหม่ ที่นำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกยี่ห้อทุกรุ่น สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับในคลิปนี้ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้า 3 รายการนะฮะส่งมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยทนายความจรูญไพรัตน์นะฮะ บอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้ง 3 รายการนี้มันเสียและก็ไม่อยากจะซ่อมนะฮะและได้ไปซื้อของใหม่มาไว้ใช้แล้วนะฮะส่วน 3 รายการนี้ก็ส่งมาเป็นเคสเพื่อการศึกษาให้กับพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ ก็มาดูกันนะฮะว่าทั้ง 3 รายการนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็เท่าที่เห็นก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่น 2 ตัวนะฮะและก็ปั๊มน้ำ1ตัวนะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นตัวแรกนี้ยี่ห้อ Panasonic นะฮะ รุ่น DH-3CT1 นะฮะก็ เครื่องนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วนะฮะ ส่วนเครื่องที่2นี้นะฮะ ยี่ห้ออะไรนะฮะ MEX นะฮะ อ่านว่า MEX นะฮะ น่าจะเป็นเครื่องจีนนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็คือเครื่องปั๊มน้ำนะฮะมิตซูบิชิด้วยนะฮะก็ขอขอบคุณทนายความจรูญไพรัตน์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ก็จะเริ่มมา ตรวจเช็ค ตัวเครื่องทำน้ำอุ่น ยี่ห้อเมกตัวนี้กันก่อนนะฮะไม่ทราบว่าอ่านว่าเมกหรือเปล่านะฮะ ดูสภาพด้วยตาเปล่าแล้วก็จะเห็นมีการช็อตเกิดขึ้นนะฮะจะเห็นว่าที่หลอด LED แสดงสถานะตรงนี้นะฮะ มันหลุดหายไปนะฮะอันนี้เดี๋ยวตอนที่รื้อออกมาเนี่ยมันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่อ่ะเทออกมาเจอแล้วนะครับนี่คือหัว หลอด LED นะฮะเห็นไหมครับมันน่าจะช็อตแล้วก็จนทำให้ตัว LED นี่ระเบิดเลยนะฮะ ตรงนี้ ตัว LED เนี่ยมันต่อมาจากแผงวงจรควบคุมเครื่องทำน้ำอุ่น ตัวนี้นะฮะน่าจะเกิดช็อตที่แผงวงจรควบคุมตรงนี้เดี๋ยวเราลองแงะมาดูกันนะฮะ ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วนะฮะที่มันช็อตก็จะเป็นพวก จิ้งจกหรือแมลงตัวใหญ่ๆมันเข้าไปนะฮะตรงไอ้ช่องที่เราสอดสายไฟเข้ามานั่นแหละฮะแล้วเข้าไปใต้แผ่นปริ้นนะฮะไอ้ตรงที่เป็นที่บัดกรีอุปกรณ์ช่วงนั้นนะฮะก็เข้าไปแล้วก็ไปไต่หรือว่า ไปวิ่งนะฮะก็จะทำให้เกิดการช็อตขึ้นมานะฮะ การช็อตในลักษณะนี้มันก็อาจจะเป็นการช็อตที่รุนแรงนะฮะก็เลยทำให้หลอด LED นี่มันระเบิดออกมาเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองปลดสายไฟต่างๆออกแล้วเดี๋ยวเราหงายแผ่นปริ้นขึ้นมาดูนะฮะว่ามันมีการช็อตกัน แบบไหนนะฮะ เอาละครับเห็นไหมครับโอ้โหมีรอยไหม้ตรง ด้านล่างและก็ตรงจุดบัดกรีนะฮะ ตรงขา SR cap ตรงนี้นะฮะแสดงว่าเนี่ยตัวอาจจะเป็นจิ้งจกหรือแมลงตัวใหญ่ๆก็ได้นะฮะ ดูสภาพแล้วนะฮะมีรอยดิ้น ด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็ค SR cap ตัวนี้กันนะฮะก็ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 10K นะฮะปรับ0โอห์มให้เรียบร้อยแล้ววัดคล่อมอย่างนี้นะขึ้นแล้วค้างนะฮะเห็นไหมครับสลับสาย ขึ้นแล้วค้างอย่างนี้แน่นอนไปแล้วนะฮะ SR cap ตัวนี้นะฮะ เมื่อมีการช็อตรุนแรงเนี่ยอุปกรณ์รอบๆข้างนะพวกนี้นะฮะพวกไดโอดหรือเป็น R อะไรพวกนี้นะก็น่าจะไปด้วยนะฮะเดี๋ยวลองมาเช็คดูนะฮะเราก็ปรับมิเตอร์มาที่คูณ1นะฮะแล้วก็ ปรับ0โอห์มให้เรียบร้อยแล้ววัดนะฮะ วัดแบบสลับข้างเหมือนกันนะฮะไดโอดเนี่ย ถ้าเป็นไดโอดยังดีอยู่เนี่ยมันจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะฮะ เดี๋ยวมาวัดดูกันนะครับ วัดครั้งที่1โอ้ไป0โอห์มเลยนะฮะ ตัวที่2ก็0โอห์มเหมือนกันนะฮะครั้งที่1ตัวที่1ก็0โอห์ม ตัวที่2ก็0โอห์มมาวัดครั้งที่2สลับสาย0โอห์มเหมือนกันตัวที่1ตัวที่2ก็0โอห์มเหมือนกันอย่างนี้ ก็ เป็นที่น่าสงสัยแล้วนะฮะอีกตัวหนึ่งไดโอดเอาขึ้นนะฮะอย่างนี้ สลับสายอ้าวขึ้นอีกอย่างนี้ก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ จริงๆแล้วเราต้องถอดออกมาวัดนอกวงจรด้วยนะฮะเพื่อให้ชัวร์แต่ตรงนี้ก็เป็นการประเมินคร่าวๆว่ามันช็อตนะเอาละครับ0โอห์มเหมือนกันตัวนี้นะฮะ สลับสายวัดอีกครั้งหนึ่ง0โอห์มเหมือนกันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราก็เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจเราก็ต้องปลดมา วัดนอกวงจรกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะเอาละครับมาวัดตัวที่มันอยู่ไกลจากกลุ่มที่ช็อตตรงนี้ให้ดูกันนะฮะ ขึ้นนะฮะนี่ไดโอดขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็สลับสาย ไม่ขึ้นนะอย่างนี้ถือว่ายังดีอยู่นะฮะ เอาใหม่นะฮะ วัดจะต้องขึ้นอย่างนี้พอสลับสายจะต้องไม่ขึ้นอย่างนี้ถือว่าดีอยู่นะฮะแต่ถ้าวัดขึ้นทั้งสองครั้งแล้วก็0 โอห์มด้วยเนี่ยตีไว้เลยว่าช็อตนะฮะแต่อย่างไรก็ต้องปลดมา ตรวจสอบนอกวงจรกันอีกครั้งนะฮะเพื่อความชัวร์นะฮะ ตรงแผงวงจรนี้เราก็ยังไม่ทำการซ่อมนะฮะเพราะมันจะเสียเวลามากนะฮะเพราะว่ามันเสียกันเป็นพรวนเลยนะฮะเราก็ชี้จุดเสียให้ดูกันว่ามันเป็นลักษณะนี้นะฮะ เอาต่อไปเราจะมาวัดไอตัววอลลุ่มนะฮะตัวปรับความร้อนนะฮะตัวปรับ ร้อนมากร้อนน้อยเนี่ยตรงตัววอลลุ่มตรงนี้นะฮะแล้ววอลลุ่มตัวนี้ก็จะมีสวิตช์อยู่ด้วยนะฮะเราก็ต้องถอดนะฮะถอดโครง ที่ติดตั้งวอลลุ่มมันออกมานะฮะแล้วก็ถอดตัววอลลุ่มตัวนี้นะฮะเพื่อมาวัดดูว่ามันยังใช้งาน ได้ดีอยู่หรือไม่นะฮะตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ในตัวนะฮะแล้วก็ เป็นวอลลุ่มสำหรับปรับมาให้ร้อนมากร้อนน้อยนั่นเองนะฮะตรงนี้ วอลลุ่มตัวนี้ก็ วงจรก็ต่อมาจากแผงควบคุมเมื่อกี้นะฮะ ก็จะเป็นการเรียกว่าเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ ให้กับวงจรนะฮะแล้วก็เป็นตัวเร่งอุณหภูมิของน้ำนะฮะก็คือเร่งไอตัวฮีเตอร์ให้ร้อนมากร้อนน้อยนั่นเองนะครับเราก็ตั้งมาที่คูณ10นะฮะ เดี๋ยวเราเช็คตรงสวิตช์นะฮะตรงนี้ขออนุญาตเปลี่ยนสายจากไอ้มิเตอร์ที่เป็นไอ้เข็มๆเนี่ยมาเป็นปากคีบนะฮะเพื่อความสะดวกในการวัดนะฮะสายมิเตอร์เราเปลี่ยนมาเป็นปากคีบทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็ปรับศูนย์รวมให้เรียบร้อยตั้งที่คูณ10นะครับ จุดแรกที่วัดก็คือวัดขาสวิตช์นะฮะขาสวิตช์ก็จะอยู่ที่ก้นของ volume นะฮะอยู่ที่ก้นของมันนะฮะจะเป็นสองขานะฮะเราก็เอาสายมิเตอร์จับไป ฝั่งละขานะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดสวิตช์นะฮะ เอาละครับขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะฮะ เปิดสวิตช์และขึ้น0โอห์มอย่างนี้คือยังดีอยู่นะครับ volume ตรงสวิตช์ไม่มีเสียต่อไปเรามาตรวจเช็คตรงขา VR หรือขาปรับความต้านทานให้มัน มากหรือน้อยเนี่ยนะฮะ ก็ให้เอาสายมิเตอร์จับคล่อมสองฝั่งแบบนี้นะฮะ แล้วก็เราก็หมุนตัว ก้าน volume ดูนะฮะหมุนขึ้นหมุนลงนะฮะปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะฮะถ้ายังสามารถปรับขึ้นปรับลงได้แบบนี้ก็ถือว่า volume ยังดีอยู่นะครับ ตกลง volume ไม่เสียนะฮะตรงนี้เป็นแนวทางการตรวจเช็คนะฮะเพราะว่าหลายๆครั้งนะฮะบางทีเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานเนี่ย มันก็เป็นที่ volume ตัวนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถเร่งความร้อนได้นะฮะถ้า volume มันเสียหรือมันค้างเนี่ยนะฮะมันก็จะร้อนแบบไม่ตัดก็มีนะฮะเอาละครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะฮะมาอีกจุดหนึ่งคือ reed switch นะฮะตรงนี้หรือสวิตช์แม่เหล็กนะฮะมันจะต่อสายไปที่แผงควบคุมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดตรงปลายสาย2เส้นที่ต่อไปเนี่ยนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราก็เอาลวดมาเสียบเข้าไปในรูนะฮะที่เขาเสียบลงไปในแผงวงจรเนี่ยเอาลวดมาเสียบ ให้เป็นขาสำหรับให้มิเตอร์ให้สายมิเตอร์มันจับได้นะฮะตรงนี้ นะเราเปลี่ยนสายมิเตอร์มาเป็นเข็มข้างหนึ่งแล้วก็คีบข้างหนึ่งนะฮะ เอาละครับเอาคีบไว้ขาหนึ่งนะฮะ อีกขาหนึ่งไปจับไว้ที่ฝั่งหนึ่งของขา reed switch แล้วก็ยกนะฮะเพื่อจำลองว่า น้ำมีแรงดันน้ำนะฮะ อย่างนี้เป็นการจำลองนะฮะว่ามีแรงดันน้ำ ไปดันตัวแม่เหล็กให้ไปให้ reed switch มันต่อกันเนี่ยฮะอย่างนี้ก็ถือว่า reed switch ยังดีอยู่นะฮะ ในท่อตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กนะฮะขึ้นขึ้นลงลงตามแรงดันของน้ำนั่นเองนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นฮีเตอร์นะฮะแล้วก็เทอร์โมสตัตตัวนี้นะฮะฮีเตอร์ก็จะเป็น ตัวทำความร้อนให้กับหม้อต้มตัวนี้นะฮะเราก็ปรับมาที่คูณ1นะฮะ แล้วก็จับ2ขั้วของฮีเตอร์ฮะ15 โอห์มอย่างนี้ถือว่ายังดีอยู่นะฮะ ต่อไปก็มาวัดที่เทอร์โมสตัตนะฮะ จับ2ขั้วของเทอร์โมสตัตขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ จากการซ่อมนะฮะเทอร์โมสตัตจะมีขาดอยู่เหมือนกันนะฮะก็มีนะครับ เอาต่อไปนะฮะตัวสำคัญเลยตรงนี้คือไตรแอกนะฮะไตรแอกนี่ก็จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์แบบอัตโนมัตินะฮะใช้ตัดต่อไฟให้กับตัวฮีเตอร์นั่นเองนะฮะโดย มีการสั่งการมาจากแผงควบคุมนะฮะ ไตรแอกตัวนี้นะฮะสังเกตดีๆมันจะมีอยู่3ขานะฮะขาที่เล็กที่สุดก็จะเป็นขา G นะฮะส่วนขาใหญ่ๆอีก2ขาก็จะเป็น A1 กับ A2 นะฮะ นี่คือขา G นะฮะนี่คือ A1 นี่คือ A2 นะฮะถ้าเราหันขา G เข้าหาตัวเราเนี่ยฮะขา A1 ก็จะอยู่ทางซ้ายของขา G ขา A2 ก็จะอยู่ทางขวาของขา G นะฮะวิธีสังเกตขานะฮะทีนี้เราก็จะมาวัดดูกันนะฮะทั้ง3ขานี้นะฮะ เราจะวัด6ครั้งนะฮะ โดยปกตินะฮะ A1 กับ A2 เนี่ยจะไม่ต่อกันนะฮะแล้วก็ขา G กับขา A2 ก็จะไม่ต่อกันนะฮะการวัดก็ตั้งที่คูณ1เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนขาที่ต่อกันจะมีอยู่คู่เดียวคือขา G กับ A1 นะฮะเราจะวัด A1 กับ A2 ก่อนนะฮะโดยวัดแล้วสลับสายนะฮะ เข็มไม่ขึ้นนะฮะ สลับสาย เข็มไม่ขึ้นอย่างนี้ถือว่าดีนะฮะต้องวัด2ครั้งนะฮะเข็มต้องไม่ขึ้นทั้ง2ครั้งนะฮะส่วนขา G กับ A2 ก็เหมือนกันวัดแล้วเข็มจะต้องไม่ขึ้นทั้ง2ครั้งนะฮะ ครับสลับสายมาจะต้องไม่ขึ้นเหมือนกันนะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะทีนี้เหลือขา G กับ A1 นะฮะเอาละครับ จับวัดครั้งแรกขึ้นนะฮะอ้าวให้จำค่าไว้นะฮะว่าเท่าไหร่นะฮะตอนนี้คือ20โอห์มนะฮะ20โอห์มนะฮะ ทีนี้สลับสายบ้างนะฮะดูว่าค่ามัน มีความแตกต่างอย่างไรก็ขึ้น8โอห์มนะฮะได้8โอห์มนะฮะก็คือวัด G กับ A1 เนี่ยมันจะต้องขึ้น2ครั้งไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อไปเราก็จะมาจำลองนะฮะเพื่อสั่งงานให้ตัวไตรแอกมันทำงานนะ ก็เอาสายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับที่ขา A2 แล้วก็สายไฟเส้นหนึ่งมาจับไว้ที่ขา A2 กันแล้วก็วัดกับขา A1 แล้วก็สายไฟไปจิ้มที่ขา G ก็คือเรียกว่าติ๊กขา G นั่นเองนะฮะ ก็จะทำให้ A1 กับ A2 มันต่อกันนะฮะปกติ A1 กับ A2 เนี่ยมันจะไม่ต่อกันต่อเมื่อมีการสั่งงานมาที่ขา G ก็คือมีสัญญาณมาที่ขา G แล้วมันถึงจะต่อกันนั่นเองนะฮะเอามาติ๊กให้ดูอีกทีนึงนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ติ๊กนะฮะแล้วก็มันจะค้างอยู่อย่างเนี้ยจนกว่าจะดึงสายมิเตอร์ออกนะฮะแล้วถึงเข็มมันถึงจะลดเห็นไหมฮะเข็มมิเตอร์มันจะลดเอาใหม่นะครับตอนนี้ติ๊กเข้าไปเห็นไหมฮะมันก็ค้างก็เหมือนกับการเปิดสวิตช์นั่นเองนะฮะเป็นการเปิดสวิตช์ให้เครื่องมันทำงานนั่นเองนะฮะไตรแอกตัวนี้ก็เปรียบเหมือนสวิตช์แต่เป็นสวิตช์แบบอัตโนมัตินั่นเองนะฮะการวัดอุปกรณ์หลักๆนะฮะของเครื่องทำน้ำอุ่นนอกจากแผงวงจรแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะอุปกรณ์ที่เสียอยู่บ่อยๆก็อยู่ประมาณตามที่ได้วัดให้ดูมานี้นะครับก่อนจบก็ต้องขอขอบคุณทนายความจรูญไพรัตน์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะฮะที่ได้ส่งเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้มาเป็นเคสการศึกษาให้กับพี่น้องในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ